สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาเสิร์ฟเรื่องตารางค่าความจริงนะครับ ในเรื่องของตรรกศาสตร์นะครับน้องๆ มีน้องๆหลายๆคนเนี่ยทำตารางค่าความจริงไม่ได้ ไม่สามารถสร้างได้นะครับ ว่าเอ๊ะไอตัวที่เราสร้างเป็นเรียง P P A เป็นจริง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 เท็จเท็จเท็จเนี่ยมันมายังไง แล้วก็มันหายังไงนะครับ เพราะนั้นพี่จะมาสอนวิธีการหาครับ แล้วก็ที่มาของมันว่ามันมายังไงนะครับ พร้อมตัวอย่างอ่ะเพราะนั้นน้องๆเตรียมพร้อมเลยนะครับอ่ะใครที่ไม่มีเอกสารนะครับ น้องๆสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะครับ พี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องดาวน์โหลดแล้ว น้องสามารถดาวน์โหลดเอามาเรียนพร้อมกับที่พี่สอนไปได้เลยนะครับอ่ะเพราะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตารางค่าความจริงนะครับ ในเรื่องนี้เรามาดูการสร้างตารางค่าความจริงก่อนนี่วิธีการสร้าง เขาบอกว่าจำนวนกรณีที่จะพิจารณานะครับ มีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลังโอ้ขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินก่อน เป็น 2 ยกกำลัง n ครับ เมื่อ n เนี่ยเป็นจำนวนประพจน์นะครับ ประพจน์ย่อย อุ้ย สลับไม้เอกกับตัวการันเมื่อ n เป็นจำนวนประพจน์ย่อย หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าแบบนี้น้องดูตัวอย่างนะครับ เวลาเรานับจำนวนประพจน์เรานับที่ตัวแปรนะครับน้อง P มี 5 ตัวก็นับเป็น 1 ตัวนะ ไม่ใช่น้องนับ P มี 5 ตัวน้องก็นับเป็น 5 ตัวแบบนี้ไม่ใช่นะตัว P ก็นับเป็น 1 ตัว Q ก็นับเป็น 1 ตัว R ก็นับเป็น 1 ตัว S ก็นับเป็น 1อย่างเช่น ถ้าพี่ถามน้องๆนะ อย่างเช่น พี่มี P แล้ว Q และนิเสธ Q แล้ว P แบบเนี้ยถามว่ามีกี่ประพจน์ครับ น้องก็ดูสิมีกี่ตัวแปร มีแค่ P กับ Q เพราะนั้นตัวนี้มีแค่ 2 ประพจน์ย่อย โอเคนะครับ อันดับแรกนั้นน้องต้องแยกให้ออกก่อนว่า ข้อที่น้องจะทำมีกี่ประพจน์ย่อยน้องเพราะนั้นน้องดูที่ตัวแปรก่อน ซึ่งจำนวนกรณีที่ได้เท่ากับ 2 กำลัง n แล้วถามว่าไอ้2กำลัง n เนี่ย ได้เท่าไหร่เมื่อกี้เราบอกว่ามี 2 ประพจน์ย่อย เพราะนั้น จำนวนกรณีของน้องนะครับ มันก็จะกลายเป็น2กำลัง2ได้เท่าไหร่ครับได้4นั่นเองแสดงว่าน้องจะมีอยู่4กรณีที่น้องจะต้องพิจารณานั่นเองแต่ถ้าประพจน์ย่อยมี3ก็2กำลัง3ได้เลยครับได้8น้องก็พิจารณาทั้งหมด8กรณีถามว่าไอ้ที่มาของสูตรนี้มายังไงตอนน้องเรียนเนี่ยครับน้องอาจจะบอกว่าเอ๊ะตอนเราเรียนเนี่ยเราจำมาตลอดเลยนะอย่างเช่นแบบนี้ สมมุตินะมี2ประพจน์คือ P กับ Q ตอนสมัยเราเรียนนะครับเราจำมาตลอดว่าเป็นจริงจริงเท็จเท็จจริงเท็จจริงเท็จถูกไหมครับเราบางคนงงว่าพี่ทำไมมันต้องเรียงแบบนั้นล่ะจริงๆแล้วอะที่วิธีการเรียงตัวเนี้ยมันมาจากกฎการนับเบื้องต้นตอนน้องเรียนในม.3 เรื่องของความไม่จำเป็นและกฎการนับเบื้องต้น เราเอาความรู้ตรงนี้ครับมาใช้ในการแจกแจงกรณีที่มันเป็นไปทั้งหมดของ P กับ Q ถามว่ายังไงพี่อ่ะน้องลองดูนะครับ สมมุติน้องมี2ประพจน์คือตัว P ตัว Q ตัว P ของน้องอ่ะมีค่าความจริงเป็นอะไรได้บ้างครับ อ่ะเป็นจริงก็ได้เป็นเท็จก็ได้ถูกไหมเพราะบอกว่า P ของเราจะเป็นจริงก็ได้หรือเป็นเท็จก็ได้อ่ะงั้นถ้า P เป็นจริง Q ของเราเป็นอะไรได้ครับเป็นจริงก็ได้เป็นเท็จก็ได้ถูกไหมครับ ถูกไหมเพราะถ้า P จริง Q ของเราเป็นจริงหรือเท็จก็ได้แต่ถ้า P เป็นเท็จ Q ของเราเป็นจริงหรือ เท็จก็ได้ครับน้องๆเห็นไหมพอน้องเอามารวมกันน้องจะเห็นว่าจากตรงนี้ปุ๊บน้องจะเห็นเลยว่าอ๋อตรงนี้ P จริง Q จริงอันนี้เป็น P จริง Q เท็จอันนี้เป็น P เท็จ Q จริงอันนี้เป็น P เท็จ Q เท็จน้องเห็นไหมครับว่า4กรณีนี้ มันก็คือตัวนี้เลยครับ เห็นไหมเพราะนั้นไอ้จำนวนกรณีที่น้องได้มาเนี่ยครับไอ้2กำลัง n เนี่ยมันมาจากวิธีการแจกแจงกฎการนับเบื้องต้นนั่นเองของ P กับ Q ก็คือ P สามารถเป็นได้กี่แบบ2แบบ Q สามารถเป็นได้กี่แบบ2แบบก็2คูณ2ได้แหละครับได้4น้องบางคนอาจจะแบบโอ้ยพี่มึนวุ่นวายขนาดตารางจำไม่ได้เลยนี่กฎการนับเบื้องต้นอีกอ่ะโอเคอันนี้คือถ้าน้องคนไหนไม่จำวิธีการหาก็ไม่เป็นไรนะครับแต่น้องก็ต้องจำตัวนี้ให้ได้นะนี่2กำลัง n อันนี้พี่อธิบายที่มาให้ฟังเฉยๆนะครับเผื่อน้องบางคนอยากจะรู้ว่าทำไมมันถึงมาแบบนั้นอ่ะแล้วถ้าเกิดว่ามันมี3ประพจน์ล่ะ PQR ทำยังไงน้องก็ทำเหมือนเดิมครับ PQ แล้วก็ R นะก็เป็น P สามารถเป็นอะไรได้ครับเป็นจริงก็ได้เป็นเท็จก็ได้ P จริง Q เป็นจริง R P ตัวนี้เป็นเท็จก็ได้ถูกไหมครับหรือ P เป็นเท็จ Q เป็นจริง Q เป็นเท็จก็ได้ พอได้แบบนี้ยังไงต่อน้องมาดูที่ R ไหมถ้า Q จริง P จริง Q จริง R เป็นจริงหรือเท็จก็ได้อันนี้ก็เหมือนกันเป็นจริงหรือเท็จก็ได้เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นจริงหรือเท็จก็ได้อันนี้ก็เป็นจริงหรือเท็จก็ได้น้องเห็นไหมครับมันได้ทั้งหมดกี่กรณี1 2 3 4 5 6 7 8มันจะได้หมด8กรณีเลย ซึ่ง8กรณีนี้ครับมันจะตรงกับอะไรเอ่ย2กำลัง3เท่ากับ8เห็นไหมมันจะมีค่าเท่ากันนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นจำนวนกรณีที่เราได้บางคนนั้นไม่อยากแตกแบบนี้เราก็ไปใช้วิธีนี้ครับในการจำก็คือ2ยกกำลัง n แล้วเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการเขียนให้นะครับว่ามันเขียนยังไงอ่ะ โอเคมาดูกันต่อถ้าใครจดไม่ทันนะครับพอสไว้เลยนะแล้วก็จดต่อนะครับอ่ะมาดู1ตัวแปร1ตัวแปรก็2กำลัง1ใช่ไหมครับก็คือ2แสดงว่ามี2กรณีก็คือมีแค่ตัวแปรเดียวสมมุตินะถ้ามีตัวแปรเดียวอ่ะ พี่มีแค่ตัวแปร p เพราะฉะนั้นมันก็แบ่งเป็นจริงกับอะไรครับจริงกับเท็จนี่ไง ถูกไหมครับอ่ะแล้ว2ตัวแปรก็2กำลัง2ได้เลยครับได้4ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด4กรณี ซึ่ง2ตัวแปรก็อ่ะมี p กับ q ครับ P กับ Q วิธีการใส่นะครับน้องดูแบบนี้เวลาใส่น้องใส่ที่ตัวแรกก่อนนะครับมี4กรณีมันจะแบ่งครึ่งครับจำไว้นะครับเราใช้หลักการคือแบ่งครึ่งมี4กรณีแบ่งครึ่งก็ต้องเป็นจริง2ตัวเท็จ2ตัวใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็น จริงจริง เท็จเท็จ เห็นไหมแล้ว Q ทำยังไงมันจะโดนแบ่งอีกครึ่งหนึ่งในเมื่อมีจริง2ถูกไหม P เป็นจริง2โดนแบ่งอีกครึ่งหนึ่งจากจริง2ก็จะเหลืออะไรครับจริง1เท็จ1มันจะสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ4กรณี เห็นไหมนี่คือวิธีการใส่ แล้วถ้า3ตัวแปรล่ะ2กำลัง3ได้อะไรครับได้8อ่ะมาดูถ้าเป็น8นะ มี3ตัวแปรอ่ะเราใส่ P Q R ไว้เลยนี่พี่จะใส่ P Q แล้วก็ R อ่ะน้องมาดูกรณีที่ใส่นะไม่ยาก8ถูกไหมครับมันก็แบ่งครึ่งไงน้องแบ่งครึ่งเป็นจริงอะไรครับจริง4เท็จอะไรเท็จ4น้องใส่เลยจริง4 1 2 3 4แล้วก็เท็จ4 1 2 3 4เทคนิคของเราคือการแบ่งครึ่งเพราะฉะนั้นในเมื่อจริง4โดนแบ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ต้องเหลือจริงอะไรครับจากจริง4ก็ต้องเป็นจริง2มันก็จะเป็นจริง2เท็จ2นี่จริง2เท็จ2เห็นไหมจากจริง2เท็จ2ก็จะโดนแบ่งครึ่งไปอีกเป็นจริง1เท็จ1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 ครับนี่แหละครับคือวิธีการสร้างตารางค่าความจริงบอกเลยว่าสร้างไม่ยากนะครับน้องๆถ้าน้องๆเนี่ย สามารถเขียนตัวตั้งต้นตัวนี้เป็นน่ะที่เหลือน้องแค่หาค่าความจริงให้มันถูกครับแค่นั้นน้องก็ทำได้แล้วครับโอเคไหมฮะแต่ถ้าใครยังจำค่าความจริงไม่ได้น้องกลับไปดูคลิปพี่ได้นะครับพี่มีสอนเทคนิคในการจำค่าความจริงของแต่ละตัวเชื่อมซึ่งพี่บอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับในการจำน้องสามารถย้อนกลับไปดูคลิปพี่ได้เลยครับพี่ทำเป็น playlist เอาไว้ให้น้องๆทุกคนนะครับแล้วก็มีชีทให้น้องๆดาวน์โหลดด้วยนะครับให้น้องสามารถจดเขียนเอากลับไปอ่านทบทวนได้สบายๆนะครับเหมือนเรียนไปด้วยจดไปด้วยก็ได้ดีกว่านั่งฟังเฉยๆนะครับน้องๆโอเค เรามาดูตัวอย่างครับพี่จะสอนเทคนิคการสร้างตารางค่าความจริงสมมติโจทย์ต้องการสร้างตารางค่าความจริงของ P แล้ว Q หรือนิเศษ P น้องก็ต้องไปดูก่อนเลยว่าข้อนี้มีกี่ตัวแปร มี2ตัวแปรคือ P กับ Q น้องก็บอกงั้นก็ใส่เป็น2กำลัง2ได้เลยครับได้4นั่นเองแสดงว่ามี4ประพจน์ย่อยมี4กรณีนั่นเองชึบน้องก็ใส่P กับ Q ก่อน P Q 4น้องก็แบ่งเป็นจริง2เท็จ2แล้วก็เป็นจริงเท็จ จริงเท็จหลักการสร้างตารางค่าความจริงนะครับให้น้องไปดูที่โจทย์ให้มาก่อน มีตัวไหนติดนิเสธไหมครับถ้ามีตัวไหนติดนิเสธให้น้องหาตัวที่ติดนิเสธก่อนน้องเห็นไหมครับว่าตัวนี้ติดนิเสธปึ้งน้องทำนิเสธ P ก่อนเลยอ่ะเริ่มต้นนะ ขอเขียนเป็นสีแดงนะครับเริ่มทำแล้วเป็นนิเสธ P นิเสธคือตรงข้ามค่าความจริงตรงข้ามเพราะฉะนั้นน้องมาดูที่ P P เป็นจริงนิเสธก็ต้องเป็นอะไรครับเป็นเท็จเห็นไหม P เป็นจริงนิเสธก็เป็นเท็จ P เป็นเท็จนิเสธก็ต้องเป็นอะไรครับเป็นจริงเห็นไหมครับค่อยๆหาทีละ step พอน้องหานิเสธปุ๊บน้องทำในวงเล็บก่อนครับอ่ะวงเล็บของเราคืออะไร P แล้ว Q อ่ะน้องก็หา P แล้ว Q มาจำเครื่องหมายถ้าแล้วได้ไหมครับพี่ทวนให้เครื่องหมายถ้าแล้วมีเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จ ได้เท็จ ที่เหลือจริงหมด ที่เหลือจริงหมดเพราะนั้นน้องก็มาดูว่ามันใช่หน้าจริงหลังเท็จหรือไม่เวลาน้องทำนะครับถ้า P ขึ้นก่อนห้ามสลับตัวไหนอยู่หน้าเอาตัวนั้นขึ้นก่อนนะครับอย่างเช่น P อยู่หน้าเอา P ขึ้นก่อนนะจริงแล้วจริงเห็นไหมใช่หน้าจริงหลังเท็จไหมไม่ใช่ได้จริงครับ จริงแล้วเท็จใช่หน้าจริงหลังเท็จไหมใช่ได้เลยครับได้เท็จ เท็จ แล้วจริงใช่หน้าจริงหลังเท็จไหมไม่ใช่ได้จริงเท็จแล้วเท็จก็ไม่ใช่หน้าจริงหลังเท็จได้จริงเห็นไหมครับพอได้ตรงนี้ปุ๊บน้องมีตัวนี้แล้วตัวนี้แล้วน้องก็มาหาตัวนี้เชื่อมกันก็เป็น P แล้ว Q หรือนิเสธ P น้องก็เอา P แล้ว Q ที่น้องมีคือตัวนี้พี่ขอไฮไลท์ไว้นะตัวนี้ นี่กับตัวนี้ นี่เอามาเชื่อมด้วยหรือกันโอเคไหมครับเวลาน้องหรือก็จริงหรือเท็จได้จริงเครื่องหมายหรือมีคุณสมบัติว่าไงครับมีจริงได้จริงเครื่องหมายหรือนะ มีจริงได้จริง นี่เห็นไหมครับ มีจริงไหมไม่มีครับได้เท็จ นี่ มีจริงไหมครับมีจริงไหมครับมีได้จริงทั้งคู่ จึ๊บชึบจบเรียบร้อยแล้วครับนี่คือตารางค่าความจริงของประพจน์ก้อนนี้หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเรามี P เป็นจริงมี Q เป็นเท็จ ค่าความจริงของประพจน์นี้จะเป็นเท็จครับแต่ถ้าเรามี P เป็นเท็จมี Q เป็นเท็จค่าความจริงของประพจน์นี้จะเป็นจริงครับโอเคนะครับน้องๆเห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยหลักการคือน้องต้องหาตัวที่ติดนิเสธก่อนนะครับหาเสร็จปุ๊บทำในวงเล็บทำจากก้อนเล็กค่อยๆขยายไปเป็นก้อนเลยครับก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับน้องๆอ่ะ โอเคครับมาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ จงสร้างแหมจงสร้างนะครับตารางค่าความจริงของก้อนนี้ ประพจน์ก้อนนี้มีกี่ตัวแปรครับมี3นะมี P มี P มี Q แล้วก็มี R 2กำลัง3ได้เลยครับได้8อ่ะน้องตี3ช่องไว้ก่อนเลยมี3ประพจน์นะ เดี๋ยวใส่ P Q R ลงไปปุ๊บ P Q แล้วก็ R แปดประพจน์ก็ต้องแบ่งเป็นจริง4เท็จ4จริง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 แล้วก็เท็จ4เห็นไหมจากจริง4เท็จ4ก็แบ่งเป็นจริง2เท็จ2จากจริง2เท็จ2ก็เป็นจริง1เท็จ1เห็นไหมครับสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆโอเคนะครับดูซิมีตัวไหนติดนิเสธไหมอ๋อมีนิเสธ R น้องหานิเสธ R ก่อนบางคนถามว่าพี่แล้วไอ้ตัวเนี้ย มันคือนิเสธของใครมันคือนิเสธของทั้งก้อนเพราะฉะนั้นน้องค่อยไปหาทีหลังนะครับหานิเสธ R ก่อนนิเสธ R น้องก็มาเทียบกับตัว R นะจริงก็ได้เลยครับได้เท็จขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกันเป็นเท็จ จริงเท็จจริงเท็จจริงเท็จแล้วก็จริงนั่นเอง พอน้องเล่นนิเสธ R ปุ๊บน้องก็มาหานิเสธ R และ P นิเสธ R และ P จำคุณสมบัติเครื่องหมายและได้ไหมครับเครื่องหมายและ มีเท็จได้เท็จ เครื่องหมายและมีเท็จได้เท็จเพราะฉะนั้น เท็จ และจริงเห็นไหมเครื่องหมายและมีเท็จได้เลยครับได้เท็จเลย เวลาน้องเทียบไม่ถูกนะนิเสธ R กับ P น้องก็ไปเอานิเสธ R กับ P มาเทียบกัน อันนี้ไม่มีเท็จเลยได้จริง อันนี้มีเท็จไหมครับ มีเท็จนี่เห็นไหมได้เท็จ มีเท็จไหมครับไม่มีเท็จเลยได้จริง มีเท็จไหมครับโอ้โหชัดเจนมีเท็จได้เลยครับได้เท็จมีเท็จไหมครับโอ้โหชัดเจนโอ้โหนี่เท็จทั้งแถวเลยเห็นป่ะแสดงว่าน่าจะได้เท็จหมดเลยปึ๊บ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 เห็นไหมพอทีนี้ปุ๊บน้องก็ไปทำอีกวงเล็บหนึ่งก็คือ Q หรือ R ครับเพราะ Q มีแล้ว R มีแล้วเราจับมาหรือกันเวลาน้องทำน้องก็ทำให้ถูกก้อนนะ Q หรือ R Q หรือ R ก็จะกลายเป็นอะไรครับ จริงหรือจริงได้จริงเครื่องหมายหรือมีจริงได้จริงอันนี้มีจริงได้จริง ได้จริงได้เท็จได้จริงได้จริงได้จริงแล้วก็ได้นะครับได้เท็จ โอเคนะครับแต่ว่าก้อนนี้ทั้งก้อนมันติดอะไรอยู่ครับนิเสธน้องก็ไปหานิเสธของ Q หรือ R นี่ชึบ ก็จะกลายเป็นอะไรครับเท็จเท็จเท็จจริงเท็จเท็จเท็จแล้วก็จริงเสร็จแล้วน้องก็จับนิเสธ Q หรือ R แล้วกับนิเสธ R และ P พี่ขอไฮไลท์ไว้หน่อยเวลาดูจะได้ดูง่ายนะครับไฮไลท์ตัวนี้ ชึบกับตัวนี้ เพราะเราจะใช้2ก้อนนี้ถูกไหมเครื่องหมายท่าแล้วนะครับไอ้ก้อนนี้อยู่หน้าน้องจำไว้ดีนะครับก้อนนี้เบอร์1ก้อนนี้เบอร์2นะอยู่หน้าน้องเอาตัวหน้าขึ้นก่อนนะครับเครื่องหมายท่าแล้วเป็นเท็จคือหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จถูกไหมครับหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จเพราะฉะนั้นเรามาดูกัน ไม่นี่หน้าจริงหลังเท็จไหมไม่ใช่ติดไว้ก่อนไม่ใช่เห็นไหมได้จริงอันนี้ได้จริงอันนี้ไม่ใช่หน้าจริงหลังเท็จอันนี้ไม่ใช่หน้าจริงหลังเท็จไม่ใช่หน้าจริงหลังเท็จเห็นไหมครับมีตัวสุดท้ายที่เป็นหน้าจริงหลังเท็จแค่กรณีเดียวเพราะนั้นตัวสุดท้ายเป็นเท็จที่เหลือเป็นอะไรหมดเลยครับเป็นจริงหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับคือค่าความจริงที่เป็นไปทั้งหมดของประพจน์นี้ครับจบ เห็นไหมหาเอามาไม่ยากเลยนะครับน้องๆหามาแค่นี้เองครับง่ายมากๆนะครับน้องๆเป็นไงบ้างครับจบแล้วก็มีแค่นี้ครับน้องๆนี่หลักการสร้างตารางค่าความจริง เรื่องนี้มีประโยชน์มากๆนะครับน้องๆเพราะว่าพอน้องๆไปเรียนเรื่องของสมมูลกับสัจจนิรันดร์เนี่ยบางคนใช้วิธีการหาสมมูลไม่เป็นเราก็ยังนำความรู้เรื่องการสร้างตารางค่าความจริงเนี่ยมาหาสมมูลได้ด้วย โอเคไหมครับน้องๆเพราะฉะนั้นตารางค่าความจริงเนี่ยมันคือวิธีทางเลือกสุดท้ายเลยครับถ้าน้องหาวิธีสัจจนิรันดร์วิธีสมมูลไม่เป็นน้องใช้ตารางเนี่ยครับอย่างน้อยยังไงน้องก็ต้องได้คำตอบแน่นอนแต่แค่มันเสียเวลาแค่นั้นเองครับน้องๆอ่ะเพราะฉะนั้นครับสุดท้ายคลิปนี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้หน่อยนะครับน้องๆหรือถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือสอบถามนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับน้องๆอ่ะหรือถ้าใครอยากจะกดติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยแล้วก็พี่ก็ยังมีเพจใน Facebook ด้วยนะครับชื่อพี่แบงค์พ่อบ้านติวคณิตน้องๆก็สามารถกดติดตามได้เลยรับรองว่าเพจนี้อัปเดตเนื้อหากับสรุปคณิตศาสตร์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับให้น้องๆได้ติดตามกันรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโอเคครับน้องๆบ๊ายบายสวัสดีครับ